ตอนนี้ใช้ไอศครีมวานิลลา ใส่เครื่องปั่น แล้วใช้อะไรดีนะ
Oh.
โอ้ ชีสเหม็น ฉันจะผสมทั้งหมดเข้ากัน สวยงามมาก แล้วก็มันออกมาเป็นสีฟ้า สวยจังเลย แต่ไม่กลิ่นกับรสชาติที่ไม่พึงประสงค์อะ และฉันเทลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็ไอศครีมพร้อมแล้ว เราควรตกแต่งมันด้วย การตกแต่งที่ดีที่สุดก็คือไส้เดือน เอ้ยน่าขยะแขยงสุดๆ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
Oh.
ฉันจะทำไอศครีมแสนอร่อยอีกอันล่ะ ฉันใช้สีแดงไอศครีม แต่จะผสมกับอะไรดีนะ ฮะ ด้วยเจลน้ำหวานสุดอร่อยนี่ สีแดงเล็กน้อย สีฟ้านิดหน่อย แต่ควรเป็นสีม่วงแสนสวยล่ะ โอ้ มันยอดเยี่ยมมากเลย สวยงาม ฉันเทลงไปในเครื่องนี้ ดูสิ สีมันสวยมากเลย และรสชาติก็วิเศษสุดๆเลย เราต้องตกแต่งเพิ่มด้วยขนมหวาน M&M ล่ะ ใช่เลย สุดยอดมาก ฉันใส่ไว้ตรงนี้ละกัน สงสัยจังว่าใครได้ไอศครีมแบบไหน อ๋อ ฉันขอเป็นคนแรกนะ โอเค โอ้ใช่ อร่อยจังเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ไอศครีมแสนวิเศษ อร่อยจัง และวาฟเฟิลโคนก็กรอบๆแสนอร่อย อร่อยจนต้องเลียนิ้วเลย อร่อยสุดๆ และตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ได้เลย เอว ฉันจะไม่กินมันแน่นอนนะ กินเข้า กินสิ นี่มันของเธอนะ เป็นไอศครีมชวนอ้วกสุดๆเลยอะฉันจะป่วยแล้ว ฉันไม่อยากกินนะฉันคงต้องรีบจบเรื่องนี้ซะก่อน โอ้เธอกินไปได้ยังไงเนี่ย โอ้น่าขยะแขยงสุดๆเลย ฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนในชีวิต ฉันรู้สึกเหมือนจะตายอะ มันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งที่สุด ไอศครีมวานิลลานี่แหละ เหมาะเลยกับไอเดียของฉัน ฉันจะผสมกับอะไรดีนะ ฉันว่าฉันใช้มัสตาร์ดดีกว่า ไอศครีมกับมัสตาร์ด มันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะ ไม่เหมือนใครแน่นอน สีจะออกมาสวยงามด้วยล่ะ แต่รสชาติน่าขยะแขยง สงสัยจังว่าใครจะได้มัน กับส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมของฉันก็พร้อมแล้ว เหลือแค่ทำไอศครีม ใช่แล้วสีออกมาสวยงามมาก แต่ฉันตกแต่งด้วยอาหารแมวล่ะ น่าขยะแขยง ตอนนี้ฉันใส่ไว้ในนี้ และอีกอันที่อร่อยกว่า ช็อกโกแลตนี่แหละ ใช่เลย แต่เราต้องผสมกับอะไรบางอย่าง ซอสสตรอเบอรี่เหรอ ต้องอร่อยแน่นอน มากกว่านี้ มันจะหอมหวานน่ารับประทาน และฉันจะผสมสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต รสชาติดีมากเลย นี่แหละที่เธอต้องการ เราจะเทมันลงไปในเครื่องทำไอศครีม โอ้ใช่ และตอนนี้ฉันจะประดับมันด้วยแหวนหลากหลายสีสัน สวยและก็อร่อยด้วย แล้วก็เข้าที่เลย และใครจะได้กินของอร่อยแบบนี้นะ ใครจะโชคดี ว้าว น่าสนใจจัง มาตัดสินกันเถอะ1 2 3โอ้ฉันชนะ มาดูกันว่าใครได้อะไร
What?
มันดูดี โอ้ไม่ ฉันคิดผิดนะ นี่มันรสชาติอะไรกันเนี่ย ฝันร้ายสุดๆเลย รสชาติแย่มาก
Okay.
กินเข้า โอ้ก็ได้ แถมยังมีอาหารแมวด้วย โอ้ฉันกินหมดแล้ว ตาเธอแล้ว เธอกินเร็วมาก ตอนนี้ โอ้ใช่ฉันได้ไอศครีมที่อร่อยที่สุดแน่นอน มันคือช็อกโกแลตไอศครีม นี่แหละที่ฉันชอบ ฉันจะกินมัน ฉันมีไอศครีมวานิลลา มันธรรมดาไป เราต้องเสริมอะไรบางอย่างล่ะ
Nice.
เออป่าน่ารังเกียจสุดๆเลย แต่ฉันใส่ทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน และฉันไม่เคยทำไอศครีมจากปลาเลยนะ และฉันก็มีบรอกโคลีด้วย เพื่อให้ได้สุขภาพที่ดี และสงสัยจังว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะแต่ถ้าแค่ดูเฉยๆ มันก็โอเคนะ แต่ฉันรู้ว่ามันน่าขยะแขยงสุดๆแน่นอนที่เหลือก็แค่ตกแต่ง มาร์ชเมลโล่สาวๆได้คิดว่ามันอร่อยไง แต่จริงๆสยองต่างหาก และฉันจะใส่มันไว้ในกล่องก่อน งั้นก็ ใช้ไอศครีมวานิลลาอีกครั้ง แล้วฉันจะผสมกับอะไรดีนะ อร่อยๆแล้วกัน ไม่ ฉันคิดว่าฉันใช้สาหร่าย ไอศครีมกับสาหร่ายจะออกเป็นสีเขียวที่สวยงาม
Oh my god.
ฉันจะเทมันลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็ทำเป็นไอศครีมสีเขียว ฉันจะโรยของอร่อยด้วยนะ อย่างเช่นโรยด้วยสายรุ้งที่สวยงามแบบนี้ มันดูวิเศษมากเลย แต่ฉันไม่ได้หมายความถึงรสชาตินะ เอาล่ะทุกอย่างพร้อมแล้ว ฉันขอเริ่มก่อนได้ไหมะ นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ดูน่ากินจัง แถมยังสวยด้วย เราต้องลองแล้ว โอ้ไม่นะ รสชาติมันห่วยแตกมาก ห่วยงั้นเหรอฉันต้องกำจัดมันเร็วๆแล้วล่ะมันแย่มากเลยรสชาติเหมือนกินหญ้าอยู่เลยอะตาเธอแล้ว ได้เลยอะไรรอฉันอยู่ล่ะ โอ้สวยจริงเลยแถมมีมัชเมลโล่ด้วย อร่อยมากฉันคิดผิดไปมันน่าขยะแขยงมากฉันรู้สึกจะป่วยแล้วข้าวกินแล้ว ฉันทำไม่ได้มันมีรสชาติของปลาด้วยกินแล้วเข้า ฉันจะพยายาม แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมันน่ะ อ๋อ มาดูกันว่าเรามีอะไรครั้งนี้ ฉันคิดออกแล้วล่ะ ฉันจะเอาไอศครีมสีขาวธรรมดาธรรมดาเช่นเคย และเพื่อสีสันและรสชาติฉันใส่หัวหอมลงไป มากกว่านี้ นี่แหละที่ฉันต้องการ และก็เติมนูเทลล่าลงไปเยอะๆแต่ดูเหมือนว่ารสชาติของนูเทลล่าจะไม่ใช่ไอศครีมนี่เลยนะ เพราะมันมีหัวหอมยังไง โอ้สีมันออกมาพิเศษมากเลย และแน่นอนกลิ่นน่ะจะดีกว่านี้ถ้าไม่ได้กิน งั้นเดี๋ยวฉันทำไอศครีมเดี๋ยวนี้ล่ะ สีสวยน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยหมี เจ๋งมากแต่รสชาติมันชวนอ้วกสุดๆฉันจะใส่ไว้ในนี้ละกัน แล้วฉันทำอะไรอีกดีนะ ครั้งนี้ฉันใช้ไอศครีมสีรุ้ง สวยจังและฉันจะเพิ่มขาไก่ลงไปเยอะๆโคคาโคล่านิดหน่อยก็ไม่เสียหาย ไม่ล่ะฉันเทให้หมดขวดเลย นั่นดีขึ้นเยอะเลย
Oh, yeah?
โอ้ใช่ครั้งนี้ฉันจะเพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปด้วย ช่างเป็นไอศครีมที่น่าขยะแขยงสุดๆสยองมาก ฉันไม่กินมันแน่นอน เหลือแค่กดใส่โคน ตอนนี้ก็มาทำไอศครีมกัน แล้วก็กดใส่โคนสุดพิเศษแล้วก็โรยด้วย sprinkle สีขาว มันออกมาดูดีมากเลยแต่รสชาติแย่สุดๆสาวๆลองเลย ฉันเธอฉันเธอฉัน ตอนนี้ฉันจะดูซิว่าสิ่งฉันได้คืออะไรมันดูสวยดีนะแต่รสชาติล่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินนะมันแย่มาก ฮะเธอสมควรแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนฉันจะกินแก ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร ขาไก่กับโค้กเหรอแล้วเธอล่ะตอนนี้ก็ตาฉันแล้วสีม่วงกับหมีน้อยแสนอร่อย
Oh my god.
โอ้ไม่นะเป็นไอศครีมที่ห่วยมาก โอ้เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันกินไม่ไหวแล้ว เธอต้องกิน โอเคฉันต้องกินให้จบๆสินะ ฉันจะอ้วกอะ โอ้ บาย มีหลายอย่างเลย แต่ฉันใช้ไอศครีมวานิลาเป็นฐาน คราวนี้จะผสมกับอะไรดีนะ ครั้งนี้ฉันทำอะไรหวานๆแล้วก็หอมอร่อย ด้วยคุกกี้โอริโอ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่ฉันจะเพิ่มนักเก็ตลงไปด้วย รสชาติมันต้องออกมาสนุกแน่นอน ฉันจะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วมันก็ออกมาเป็นอะไรที่ไม่คาดถึง สีออกมาเจ๋งมาก แต่อาจไม่อร่อยนักนะ หมายถึงนักเก็ตนะ แต่ช็อกโกแลตอาจจะพอดูได้ แล้วก็โรยด้วยเฟรนช์ฟราย ฉันนึกถึงการทดลองเจ๋งๆออกแล้ว มันต้องเป็นสิ่งใหม่ของวงการขนมแน่นอน และฉันจะทำไอศครีมแบบนี้ใช้ช็อกโกแลตด้วยล่ะ โอ้ น่ากินจัง และก็เพิ่มด้วยสตรอเบอรี่แสนอร่อย และฉันจะเทสตรอเบอรี่ทั้งหมดที่ฉันมีเลย ออกมาสุดยอดแน่นอน แล้วฉันก็จะเพิ่มซูชิลงไปด้วย ฉันสงสัยจังว่าจะออกมาเป็นยังไง เช่นเคยทุกอย่างต้องผสมกันให้เรียบร้อย สวยดีนะ แต่ฉันคงไม่ลองแน่นอน ตอนนี้ก็ ถึงเวลาใส่ในเครื่องทำไอศครีมแล้ว แล้วก็ตกแต่งมันด้วยช็อกโกแลตชิพ มันดูน่ากินมาก แต่แน่นอนมีกลิ่นที่เฉพาะตัวมากเลย แค่นี้แหละพวกเธอกินได้แล้ว มาลองกัน ครั้งนี้เธอ ฉันเห็นด้วย โอ้ มันดูน่าอร่อยดีนะ จะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ไม่รู้สิ มันก็ไม่ได้ห่วยขนาดนั้น เธอก็กินด้วยสิ
Okay.
ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ มันคือช็อกโกแลต แต่รสชาติแปลกนิดหน่อย ฉันอาจจะกินได้นะ ฉันไม่เข้าใจรสชาติของมันเลยอะเธอล่ะ ฉันก็ด้วย ดูสิ เรากินหมดพร้อมกันเลย เยี่ยม ว้าว บาบาร่า เธอโชคดีมากได้ป๊อปคอร์นเป็นถ้วยเลย นิกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่ได้อารมณ์เสียนะ จูลี่ไม่มีโชคเลย เธอได้แค่เม็ดเดียวเอง จูลี่เธอเริ่มเลย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่เหนียวผมของฉันอยู่ไหน นี่แหละที่ฉันต้องการ ทั้งเร็วทั้งอร่อย เจ๋ง ฉันเป็นคนถัดไป ฉันจะทำป๊อปคอร์นอย่างรวดเร็ว โว้นิก เธอไม่บอกฉันเลยว่าเธอเป็นพ่อครัว เตรียมจดสูตรไว้เลย เราจะเอากระทะมา แล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไป รอแค่ไม่กี่นาที แล้วก็กินได้ ว้าวมันระเบิดสาวๆหลบแล้วอ้า ว้าว นิกนี่เป็นสูตรที่ปังระเบิดมาก ฉันมีวิธีดีๆในการทำป๊อปคอร์นแล้ว ผสมซอสพริกตาบาสโกกับโคลา แล้วก็เอาให้เพื่อนรักของเธอดื่ม นี่มันอะไรกัน โอ้รสชาติอะไรเนี่ย เออ นี่แหละที่ฉันต้องการ ขอบคุณนะนิกเผ็ดเผ็ด ว้าว ดูสิบาบาร่าและนิกได้เยลลี่ลูกตาเยอะขนาดไหน แต่จูลี่ได้แค่เดียวเอง ฮ่าขี้แพ้ นี่ถ้าเธอยังไม่สังเกต แต่จูลี่ไม่มีอารมณ์เล่นนะ เอานี่ไป อย่ามาเหยียบกับฉัน ทำไมต้องใช้กำลังด้วยล่ะ ตอนนี้ฉันจะเอาคืนบ้าง นิกเธอกำลังทำอะไรนะบีบซอสมะเขือเทศใส่ตาได้ไง อีขยะแขยง จูลี่ ถ้าเธอต้องการเธอกินตาของฉันได้นะ อะไร นี่มันตาของจริงเหรอ ใช่เอาไปสิ เอาออกไปจากทางฉันนะแต่ว่าระวังนะ เธอกินตานิกไปแล้ว ไม่จริงนะขยะแขยง เดี๋ยวฉันช่วยเอง ฉันชอบกาแฟเช้าๆจัง นี่มันอะไรน่ะ ลูกตาอ้า พวกเธอนี่ตลกจัง ตอนนี้ก็ตาฉันบ้าง อร่อยจัง ให้ฉันกินตลอดไปยังได้เลย หวานน่ากินมาก ว้าวเร็วมาก ตาฉันแล้ว เปิดโหมดเทอร์โบ อร่อย ว้าวนิก นายกินได้เร็วมาก นายจะแบ่งทั้งสองไหม พวกเธอหิวมาก แค่อันเดียวก็ได้ นะ ไม่นี่เป็นของฉัน นิกนายกินเยลลี่ลูกตาครั้งเดียวหมดเลยไม่ได้นะ สายกันไปแล้ว ตอนนี้นายเห็นทุกอย่างรอบตัวฉันเลย อีฉันกินทั้งหมดไม่ไหวนะ เอามันออกไปจากฉันที แค่อันเดียวเอง ฉันทำได้ นี่มันอะไรอ่ะ พวกเธอต้องสติหน่อย พวกเธอทำได้ เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน บาบาร่า นั่นมันเมล็ดพันธุ์ เธอไม่ควรกินมันนะ เธอควรปลูกมันต่างหาก คอยดูนะ บาบาร่าระวังหน่อย เธอโยนดินมาใส่พวกเรา ตอนนี้ฉันจะปลูกมัน โต
Come on!
ทำไมมันไม่งอกออกมา บาบาร่าเธอต้องรอสักนิด ให้เวลามันโตสักหน่อย เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน ฉันต้องรีบกินเร็วๆจะได้ไม่รู้สึกถึงรสชาติ อีเหม็นเขียวสุดๆ ฉันต้องการกำจัดรสชาติของมันด่วน นี่แหละที่ฉันต้องการ ขอยืมหน่อย ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ด้วย โตสิ แผ่นดินไหวหลบแล้ว ไม่ต้องห่วงมันก็แค่ต้นไม้ของบาบาร่ากำลังโตน่ะ ตอนนี้บาบาร่าก็มีต้นบรอกโคลีของตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
Oh no!
แย่ที่สุด ฉันเกลียดบรอกโคลี จะอ้วก บาบาร่าเธอควรไปล้างหน้าก่อนนะ ส่วนเธอก็ควรกินบรอกโคลีได้แล้ว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บรอกโคลี แต่ฉันไม่คงคิดได้ดีที่จะจำกัดมันแล้ว ดูสิ มนุษย์ต่างดาว จูลี่เธอรู้ใช่ไหม ถ้าคนโกหกต้องถูกลงโทษในตอนจบนะ และนี่กำลังรอลงโทษเธออยู่ มันอร่อยมาก งั้นก็กินอีกสิ ไม่ น่าขยะแขยง ครั้งหน้าเธอจะได้ไม่โยนทิ้งอีกไง ว้าวเฟรนช์ฟราย ทุกคนดูมีความสุขมาก และมันอร่อยสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อนจูลี่ไม่โชคดีเท่าไหร่เธอได้แค่ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวเอง มันอร่อยมาก แต่มันเล็กนิดเดียวเอง ฉันอยากกินอีก ตอนนี้ก็ตาฉัน บาบาร่าขอฉันด้วยนะ อะไร แค่อันเดียวเอง
Could you please?
แน่นอน เอาไปสิ ฮะ เธอเชื่อจริงๆเหรอ เดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันจะเอาคืนบ้าง จูลี่กำลังจะทำซอสมะเขือเทศเผ็ดๆให้บาบาร่า ใจร้ายสุดๆ มาดูกันสิว่าเธอจะกินเผ็ดได้ขนาดไหน ใส่พริกลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆ ชิมซอสมะเขือเทศหน่อย ฉันชอบกินซอสมะเขือเทศ เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน ระวังหน่อยสิ เธอสมควรได้รับมันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า บาบาร่าเธอต้องกินน้ำด่วน แต่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ พ่อยังชั่ว
Okay.
ไม่เป็นไร ฉันมีซอสเหลือเฟือ นิกดูเฟรนช์ฟรายของนายก่อน หรือมันจะไม่เหลือแล้ว อะไรกัน อร่อยมาก ขอบคุณนะนิก เธอกินเฟรนช์ฟรายของฉันหมดเลยอ่ะ เอานี่ไป ฮ่าฮ่าฮ่านิกอย่าอารมณ์เสียไปเลย ว้าวพริงเกิลกระป๋องใหญ่ และนิกก็โชคดีมาก ส่วนบาบาร่าได้มาเป็นพีระมิดเลย เยี่ยมมาก แต่จูลี่ได้แค่ชิ้นเดียวเอง แถมยังชิ้นเล็กสุดๆ ฉันแก้ไขมันได้
Okay.
เอาล่ะนี่ดีขึ้นเยอะเลย อร่อยจัง นิกแล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ ตานายแล้ว อะไร มันเปิดไม่ออก ระวังอย่าทำฟันหักนะ ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้กินพริงเกิลแล้ว ไม่ต้องฉันมีเลื่อย อย่าหั่นแล้วนะ หั่นลงไปอีกก็จะเปิดกระป๋องได้แล้ว นิกนายคือช่างตัวจริงเลย ดูสิ นิกอ้าปากกว้างๆ และขนมก็ตกลงมาเข้าปากเลย ในที่สุด อร่อย ระวังนะ นิกหลบ โอ้ฮ่าฮ่านิกไม่เป็นอะไรหรอก ฉันจะกินมันฝรั่งทอดกรอบแสนอร่อยของฉันบ้าง ระวังหน่อยเธอโยนกระเป๋าไปที่ไหนนะ นั่นเจ็บนะ อร่อยจัง ฉันพลาดอะไรไป นิกเธอควรจะหลบอยู่ใต้โต๊ะดีกว่า บาบาร่ากำลังทิ้งระเบิด จูลี่หลบเร็ว ฉันไม่พลาดอีกแล้ว ว้าวเธอรับมือได้ดีมาก แต่นิกไม่เลย
What?
ระวัง เรากำลังมีการก่อสร้าง บาบาร่าจับตัวของเธอไว้ดีๆอ้า ฮ่าฮ่าฮ่ามันได้ผล นี่มันเกิดอะไรขึ้น จูลี่ไม่มีโชคอีกแล้ว เธอได้แค่อันเดียวเอง
No!
ต่างจากนิกเขาได้จานสกิทเทิลส่วนบาบาร่าได้ครบทุกสิ่งเลย แค่อันเดียวเอง แถมยังเล็กด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเงียบ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
What?
จูลี่ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลนะ แต่ลองดูก็ไม่เสียหาย ว้าว มันเจ๋งมากเลย ดีขึ้นเยอะเลย ว้าว อร่อยจัง เยี่ยมไปเลย ให้ฉันกินสกิทเทิลตลอดไปก็ยังได้ ว้าวเจ๋งมาก นิกตาเธอแล้ว ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ ว้าวเธอมีแต่เรื่องให้น่าทึ่ง แต่เธอต้องไปฝึกเพิ่มอีกหน่อยนะ แต่ฉันรู้ว่าเคยมีสกิทเทิลเยอะอยู่ นิกฉันว่าบาบาร่าไม่ถูกใจความคิดนี้นะ เธอไม่เห็นสักหน่อย เอามือออกไป ทั้งหมดนี่คือของฉัน ฉันจะเริ่มด้วยรสสีไหนดีนะ อันนี้ หรืออันนี้
No.
ไม่อะฉันอยากได้อันนี้
What?
ฉันเลือกไม่ได้เลย มันยากมาก นึกออกแล้ว อะไรนะ ลอตเตอรี่ไง มันจะช่วยให้ฉันเลือกสีได้ มาเปิดกัน ออกมา นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันจะเริ่มด้วยสีเขียว อร่อยจัง ฉันชอบสกิทเทิลฉันอยากลองทุกสีเลยในครั้งเดียว อร่อยจัง ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน นี่มันอะไรนะว้าว ว้าว มันคือลูกกวาดยักษ์สกิทเทิลว้าว มันใหญ่มากและแน่นอนต้องอร่อยสุดๆ เรื่องจริง มันอร่อยมาก ว้าว แถมยังมีสไปซ์ข้างในด้วย สาวๆ เตรียมมือของพวกเธอให้พร้อม มันมีพอสำหรับทุกคนเลย ว้าว ทวิกซ์มันอร่อยมาก
What? Okay.
พวกเขาเราไม่ไหวแล้วที่จะเริ่ม challenge ฉันเป็นคนแรก ระวังหน่อย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก่อน จูลี่ระวังด้วยเธอจะตัดทุกอย่างขาดนะ เสร็จแล้ว
What?
อ๋อ อร่อยจัง ให้ฉันกินตลอดไปยังได้เลย จูลี่เธอสกปรกมากต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะ ฉันคือคนต่อไป ว้าวเธอจัดการที่หอกได้เร็วมากเยี่ยม อร่อยจัง แต่มีบางอย่างขาดไป
What?
นมอุ่นๆนี่แหละที่ฉันต้องการ โอ๊ยเจ็บนะ ว้าวนั่นมันเครื่องดื่มช็อกโกแลต เข้ากันสุดๆ ตอนนี้ก็ฉัน ว้าวเธอมีกำแพงที่ทำมาจากทวิกส์และฉันจะพังมันลงและสร้างอย่างอื่น เครื่องมือของฉันอยู่ไหนนูเทลล่านี่สิ่งที่ฉันต้องการ อย่างนี้เลย ฉันจะสร้างตึกสูงเสียดฟ้าจากทวิกส์ นิกเธอไม่ควรปล่อยสาวๆกับทวิกส์ของเธอนะ เอ้ยเกิดอะไรขึ้น ไม่นะ เสียใจด้วยนะนิก ไม่เป็นไร ฉันใส่หมวกอยู่